หลังจากที่ไปกันที่ จี ทเวนตี้ แล้วเนี่ย ไบเดนนะฮะ ก็เดินทางต่อมาที่เวียดนามเลยนะฮานอย แล้วนี่ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ต้องบอกว่าหลังจากสู้กันในสงครามเย็นนะเวียดนามถ้าจำกันได้นะเรียนกันในหนังสือด้วยเนาะเอ่อเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะครับอเมริการัสเซียอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อจนอเมริกาก็ต้องถอยทัพออกไปนะคือแพ้นะฮะยอมรับว่าแพ้เนี่ยนี่คือการกลับมานะครั้งแรกเลยนะของเอ่อภาพประวัติศาสตร์เนาะของประธานาธิบดีนะสหรัฐอเมริกานะมายืน ถ่ายรูปคู่แบบนี้นะแล้วก็มาชมสวนสนามนะก็เรียกว่าสลายแล้วกันสลายขั้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ยกระดับความสัมพันธ์สองชาตินี้ขึ้นมานะครับในข่าวเนี่ยบ่งบอกถึงการกระชับสัมพันธ์แล้วก็เอามาแข่งกับจีนเลยนะเนี่ยมาดูสวนสนงสวนสนามกันด้วยนะครับโดยที่เวียดนามเนี่ยพอมีความสัมพันธ์กับอเมริกาคล้ายๆกับเทียบเท่าจีนแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเจรจาอะไรหลายๆอย่างได้นะฮะก็ น่าสนใจนะเวียดนามกลายเป็น key ไปแล้วนะแล้วก็อยู่ใน Southeast Asia เหมือนบ้านเรานะครับก็เราตอนนี้เรามีรัฐบาลแล้วตอนนี้เราก็ต้อง move เรื่องของการต่างประเทศเยอะพอสมควรนะก็รอดูรัฐบาลใหม่ว่าจะทำยังไงส่วนวันนี้ก็เป็นวันสำคัญในการแถลงนโยบายนะครับจะดูซิว่านโยบายเนี่ยมันชัดเจนแค่ไหนนะฮะนโยบายเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมี เค พี ไอ เท่าไหร่อยู่กว้างๆนิดนึงนะเดี๋ยวก็ยังไงก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนโยบายของรัฐบาลไทยนะโอเคอันนี้คือความสัมพันธ์ของฮานอยนะฮะนี่ก็เนี่ยเวียดนาม and ยู เอส upgrade relation นะครับก็เรื่องของความสัมพันธ์นี่อัปเกรดขึ้นมาแล้วแล้วก็เอาไว้ counter China นะเวียดนามนี่ก็ฉลาดอยู่แล้วนะจริงๆก็ไม่ได้ชอบจีนเท่าไหร่นะครับก็มีปัญหากับ ยู เอส ด้วยแต่ตอนนี้ คล้ายๆกับก็ มีบทบาทสำคัญทั้งคู่นะครับขึงเกียรติกันแต่ว่าก็ต้องพึ่งพากันอยู่ดีนะวันนี้ก็เป็นจุดที่เขาวางเอาไว้นะงั้นเวียดนามค่อนข้างมีอนาคตที่สดใสใน ในมุมแบบนี้นะฮะก็รอดูประเทศไทยด้วยนะว่าจะ move ยังไง